กราบนมัสการองค์หลวงตาค่ะ กราบคุณแม่ชีแล้วก็ สหายธรรมทุกๆท่านค่ะ ในความเข้าใจด้วยด้วย สติปัญญาเรื่องของสัจธรรมความจริงเขาคิดว่าพอจะเข้าใจนะคะหลวงตา แต่แนวทางที่ปฏิบัติเนี่ย มันก็เหมือนเรายัง รู้ว่ามันเป็นเจดีย์ไซน์แต่ก็ยังยึดเจดีย์ไซน์ แล้วก็ยังมี ก็เห็นว่ายังมีตัวเรา ที่ติดตาม ที่คอยดู สิ่งที่เราที่ปรากฏสิ่งที่เราเห็นอยู่ค่ะ มันมันยังมีตัวอยู่
แล้วยังไงอ่ะ อืม มันจะมีตัวเราไปดูสิ่งที่เห็นสิ่งที่ปรากฏแล้วเป็นยังไง
แต่ตรงนั้นที่ที่เห็นนะคะหลวงตามันก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันดีใจหรือไม่ดีใจแต่มันเหมือนกับว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าก่อนนั้นเห็นการเกิดดับ ตอนหลังมีความรู้สึกว่าอ๋อมันนุ่มนวลเหมือนกับ เขาเรียกอะไร soft landing อะไรประมาณ แล้วก็คือเหมือนกับว่าไปใส่ใจกับมันนะคะว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอเป็นอย่างนี้เหรออะไรเนี่ย
ก็ยังอยากได้อะไรจะไปเอาอะไรจะไปเป็นอะไรหรือเปล่าล่ะ อยาก จะยึดอะไรอยู่ไหมจะไปเอาอะไรอยากจะได้อะไรอยากจะเป็นอะไรอยู่ไหมในปัจจุบันนี้ ยังโหยหาอะไรอยู่ไหม
ลึกๆน่าจะมีเรื่องของนิพพานนะคะแต่ก็เข้าใจว่านิพพานมันเป็นใน มันเกิดในปัจจุบันขณะมันไม่ได้เป็นเป้าหมายที่จะวางไว้ข้างหน้า
ก็ต้องเห็นว่านิพพานมันมีอยู่แล้วมันเป็นที่ความไม่มีอะไรเป็นที่เป็นที่รองรับการเกิดดับของสังขาร มันมีของมันอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่ามีตัวเราจะไปหานิพพานข้างหน้าไปเอาในวันต่อในวันในวันข้างหน้า หรือมีตัวเราไปยึดอะไรไว้ มันก็อ่านใจขาดมัน มันยึดอะไรอยู่เปล่าล่ะแล้วโหยหาอะไรอยู่หรือเปล่า ต้องไม่ยึดอะไรไม่โหยหาอะไรไม่ มันก็ไม่มีอะไรแล้วต้องทุกข์มันก็เรียกว่านิพพาน ในปัจจุบันนี้ยังยึดอะไรอยู่เปล่าล่ะ
ก็อาจจะมียึดเรื่องตัวเองนิดหน่อยค่ะหลวงตาเพราะว่า
ยึดตัวเอง
ช่วงหลังนี้มันก็จะมี ความคิดเข้ามานะคะก็รู้ว่ายังไงเราก็ต้องตาย ยังไงกูก็ต้องตายแง่แง่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็เอ๊ะแล้วแก่กว่านี้เราจะไปอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็ก็ก็ยังมีตัวความคิดอันนี้เข้ามา
โอ้ยนี่มันหลงไปในอนาคตนะ
ค่ะ
มันไม่อยู่กับไม่อยู่ไม่เป็นปัจจุบันสังขารเกิดดับในปัจจุบัน ปัจจุบันขณะมีแต่สังขารเกิดดับในในธรรมชาติไม่เกิดดับ มีแค่นี้ นี่จะไปคิดถึงอนาคตไกลไม่นู่น มันก็มีแต่ธรรมชาติ ว่าทุกอย่างเกิดเกิดที่ใจดับที่ใจที่เป็นความไม่มีอะไรใจเป็นความไม่มีอะไรเลยไม่มีตัวตนไม่มีตัวจิตตัวใจไปยึดอะไรเป็นทุกข์นิพพานก็อยู่ตรงนี้เนี่ย มัน ทุกปัจจุบันขณะ มันก็มีแต่สังขารที่เกิดดับแต่ใจเป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับไม่ปรากฏอะไรก็มีอยู่มันอยู่แล้วมันเป็นอยู่แล้ว ไม่มีใครต้องไปทำอะไรมันเป็น ไม่ใช่ไปคิดถึงอนาคตกังวลในข้างหน้าว่าเราแก่แล้วเราจะทำยังไงไม่มีใครเลี้ยงดูจะเป็นยังไงในปัจจุบันยังไม่มันไม่ยังไม่เห็นไม่ยอมมันยังไม่ได้ยอมรับความจริงเลยในใจมันเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจว่าโอ้ธรรมชาติของนิพพานมันก็คือธรรมชาติที่มันเป็นที่ความไม่มีอะไรเป็นที่เกิดดับของสังขารอยู่มันมันยังเป็นอยู่แล้วไม่ได้ไปหาที่ไหนไม่เป็นที่ไหนหรอกจะตายตอนไหนก็ตายไปเถอะ
อันนี้
บอกว่าธรรมชาติความไม่เกิดไม่ดับใจที่เป็นธรรมชาติเดิมที่เป็นรองรับสังขารเกิดดับมันไม่ได้ตายไปด้วยแล้วมันก็ไม่ได้มีอยู่ด้วยไม่ได้มีอยู่ปรากฏอยู่เป็นเป็นสังขารที่มันต้องเกิดตายแต่เป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ตายมันเป็นอมตะไม่ใช่ตัวเราเป็นอมตะ แต่ใจที่เป็นเป็นธรรมชาติเดิมของมันเนี่ยเป็นความไม่มีอะไรเนี่ย แล้วมันรู้แจ้งความจริงรู้แจ้งแก่ใจแล้วว่ามันน่ะเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เป็นความไม่มีอะไรและก็เป็นอมตะคือเป็นเพราะมันเป็นความไม่มีอะไรมันเลยเป็นอมตะ มันเมื่อมีอะไรเกิดมันต้องไม่มันก็ไม่เป็นอมตะมันต้องเกิดดับ นั่นใจอ่ะมันมันรู้ได้ใจว่ามันน่ะ คือหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอันหาขอบเขตไปได้ที่ไม่เกิดไม่ดับ อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว มันก็ไม่มีความทุกข์อะไรในปัจจุบันนี้แล้วก็ใจก็คงเป็นใจอย่างเป็นอมตะเช่นนั้นตลอดไป ก็รอไปจนกว่าจะสิ้นอายุขัยสังขารที่เกิดดับในใจก็ดับสิ้นไปเหลือแต่ใจที่เป็นธรรมชาติเดิมที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ ก็เป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ยก็แค่นั้นเอง หืม มีอะไร
ไม่มีค่ะ
จะเอาอะไร
ไม่มี
แล้วจะกังวลอะไรไปในอนาคต
มันก็
นิพพานในปัจจุบันให้มันรู้แจ้งขึ้นมาจริงในปัจจุบันแต่กลับไปกังวลในอนาคต
ค่ะ คือมันก็ขึ้นมาแต่ก็เห็นนะคะว่าอันนี้เราห่วงข้างหน้า
ก็เห็นว่ามันหลงอ่ะ
ค่ะแต่มันหลง
เออก็รู้ตัวทันแล้วไม่หลงไปตามมัน เป็นความหลงหลงไปตามความคิดความปรุงแต่ง มันไม่ได้เห็นด้วยใจรู้ด้วยใจว่าสังขารเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่ปรุงแต่ง ใจอะมันเป็นผู้รู้ผู้เห็น ว่าสังขารเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่ปรุงแต่ง สังขารก็เกิดเองดับเอง สุดท้ายไม่เหลืออะไรหรอก ไม่เหลืออะไร ไอ้ความไม่เหลืออะไรที่รู้ว่าไม่เหลืออะไรอ่ะไอ้รู้นั่นแหละที่มันไม่เหลืออะไรไม่มีใครยึดอะไรไอ้รู้นั่นน่ะเป็นอมตะ หมอยังงงเนี่ย ยังงงแล้วจะยังไงจะต้องปฏิบัติยังไงยังจะต้องความเข้าใจยังไงมุ้ยมุ้ยมาช่วยเราหน่อยมุ้ยมุ้ยออกมาช่วยเราหน่อยสิ ดูแล้วหมอยังงงงในใจอึอะอึอะอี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 อะ แล้วเราจะปฏิบัติไงเราก็อุตส่าห์เห็นมาถึงขนาดนี้แล้ว เราอุตส่าห์เพียรปฏิบัติเป็นอย่างนี้รู้แจ้งขนาดนี้ทำความเข้าใจอย่างนี้ เอ้เราจะหลวงตาว่ามันเป็นอย่างนี้ เรายังไม่เข้าใจอย่างนี้ยังเข้าใจไม่สุดอย่างนี้แล้วเราจะต้องอย่างไงแล้วเราจะต้องทำอย่างไงเอ๊ะแล้วเราจะต้องไป ไปปฏิบัติอะไรแล้วเราจะต้องทำความเข้าใจอย่างไงอีกอย่างนี้มันเป็นยังไงล่ะอาจารย์มุ้ยหน่อยช่วยนี่สิ อย่างนี้มันก็หาความสงบร่มเย็นไม่ได้เพราะว่ามันมีแต่ปรุงมีแต่ปรุงมีแต่ปรุงแต่งมีแต่ปรุงแต่งมีแต่ปรุงแต่ง มันก็เลยหาความสงบร่มเย็นไม่ได้เลย ความสงบร่มเย็นมันเกิดจากความสิ้นความปรุงแต่งสิ้นหลงปรุงแต่ง อ่า
ครับขอโอกาสองค์หลวงตาองค์หลวงปู่และครูบาและ คุณแม่ชีทุกท่านกับญาติโยมทุกท่านค่ะ ขอโอกาสแบ่งปันนะพี่หมอ จริงๆแล้วเนี่ยในใจพี่หมอเขา ลองดูนะว่าพี่เข้าใจนิพพาน ผิดไปจากความหมายของมันหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยนิพพานคือสิ้นหลงว่ามีตัวตน แค่นี้เนี่ยแต่ในขณะที่ใช้ชีวิตประจำวันหรือการมาทำความเพียรนะพี่ เหมือนกับกลายเป็นว่าพี่กลับเป็นในแง่ว่า ช่วยตัวเราให้ไปรู้ให้ไปเห็นให้ไปเข้าใจให้ไปถึงให้ไปให้ไปได้ให้ไปถึง มันมันก็เลยจะเหมือนกับว่าไม่ตรงตามที่ ที่เหมือนกับสัจธรรมความจริงอะว่าในสัจธรรมความจริงตัวเราไม่เคยมีมาตั้งแต่แรก มันไม่มีหรอกค่ะพี่ ไม่ว่าพี่จะพยายามช่วยตัวเราไงๆหรือเป็นห่วงตัวเราตัวเนี้ยว่าอนาคตใครจะดูแลอะไร ซึ่งจริงๆอะเท่ากับว่ามันหลงตลอดทางเลยว่ามันมีตัวเรามีตัวเราในอดีตมีตัวเราในปัจจุบันและจะมีตัวเราในอนาคต แต่ในความเป็นจริงอะ ตัวเราตัวเนี้ยเป็นเพียงสิ่งปรุงแต่งที่มันเหมือนฟ้าแลบ คราวนี้เนี่ยพี่ต่อให้พี่หลงว่ามีตัวเรามีตัวเรานะแต่ในความฟ้าแลบฟ้าแลบอย่างนั้นนะ มันจะมีอยู่จริงได้ยังไง เมื่อพี่พยายามจะเอาสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงอ่ะ มันเหมือนอากาศธาตุอย่างเงี้ย สิ่งที่ไม่มีอยู่จริงแต่จะเอามาปั้นเป็นตัวเราจริงๆให้มันเป็นตัวเป็นตนจริงๆแล้วก็จะพยายามประคับประคองหรือดูแลมันจริงๆจะให้มันไปได้ไปถึงหรืออะไร คือเหมือนกับเราสร้างอะไรในใน อากาศธาตุอะไรแล้วหวังเหลือเกินว่ามันจะเป็นจริงเป็นจังอะ ท้ายสุดทั้งหมดมันย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่เหมือนเหมือนโลกแห่งความฝันที่ไม่สามารถเป็นจริงได้หรอกค่ะเพราะว่า มันไม่มันไม่อิงอยู่บนความจริงใดๆเลยอะ คราวนี้ตรงเนี้ยไม่ไม่ทราบว่าพี่หมอเหมือน มันเหมือนเข้าใจผิดน่ะ พี่จะยืนพื้นที่ตัวพี่ว่ามันมีตัวพี่และการปฏิบัติเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ทุกข์ มันจะทำให้เราเหมือนกับว่าเออไอความทุกข์น้อยลงหรือจะทำให้เราไปได้จะได้มีแต่ความสุขหรือจะอะไรก็สุดแล้วแต่ แต่มันพอตั้งที่ว่ามีตัวพี่น่ะมันก็เหมือนติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันก็ผิดตลอดสาย เพราะว่าความเป็นจริงอ่ะ มันไม่มี นะแต่ในความไม่มีอะไรเนี่ยมันมีสังขารปรุงแต่งด้วยเมื่อมีสังขารปรุงแต่งปรุงแวบขึ้นมาเหมือนฟ้าแลบนะ มันปรุงความรู้สึกปรุงความคิดให้รู้ว่ามันจะปรุงความรู้สึกมันจะให้คิดว่ามีเรามีเรา แต่มันก็คือแวบหนึ่งที่จบไปแล้วจบไปแล้วจบไปแล้ว ของที่ไม่มีอยู่จริงจะมาทำให้มันจริงเป็นจริงเป็นจังอ่ะจะให้มันไปได้ไปถึงไปเป็นอ่ะไม่ว่ามันจะพยายามเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ ความพ้นทุกข์จึงอยู่ที่สิ้นหลงเสียทีสิ้นหลงเสียทีว่ามีตัวเรา สิ่งนี้มันไม่เคยมี ความหลงว่ามีเป็นความหลับไหล
นึกว่าใครใคร
แต่พุทธะ
เสื้อแบบ
คือความตื่น
น้ำอ้อย
ดุ ปิดมาก็ มันเป็น
พี่หมอตื่นเถอะ อย่าหลงอยู่ในโลกของความคิดเดิมๆที่มันหลอกหลอน ให้ให้ต้องวิ่งไปทำอะไรให้เป็นอะไรอยู่เลย เพราะว่าพี่ก็เหนื่อยมามากเนาะ คือจะทำไงก็ตามก็ไม่สำเร็จ สิ่งที่ได้คงมีแต่ทุกข์เพราะหลง มันยิ่งกว่าปั้นน้ำเป็นตัวอีกนะพี่ มันยิ่งกว่าการปั้นน้ำเป็นตัว เพราะมันปั้นความไม่มีให้มีขึ้นมา ของที่มันไม่มีอยู่จริงอ่ะแต่จะปั้นให้มันมีตัวเราจริงๆอ่ะ เป็นตัวเราของเราจริงๆอ่ะ และตัวนี้จะได้มีความสุขเสียทีอ่ะ มันยากยิ่งกว่าปั้นน้ำเป็นตัวอีกนะพี่ ก็แค่ตื่นขึ้นมาว่า โอ้ อันนี้มันหลงว่ามี แต่ความจริงมันไม่เคยมี เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรู้เสียแล้วว่าไอ้ที่หลงว่ามีตัวเราแล้วมีทุกอย่างมีตัวเรามีของของเราสร้างโลกขึ้นมาในโลกแห่งความฝันนะ มันไม่มีอยู่จริง ความดิ้นรนไขว่คว้าความดิ้นรนโหยหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตัวตนตัวนี้มีความสุขเสียที มันก็จะจบไป เมื่อเข้าใจในสัจธรรมความจริงรู้แจ้งจริงๆว่าแท้จริงน่ะมันไม่เคยมีอะไรอยู่จริงๆเมื่อนั้นความดิ้นรนโหยหาที่จะทำอะไรให้เป็นอะไรอ่ะ จึงจะหมดไป เมื่อความดิ้นรนโหยหาหมดไป เมื่อนั้นก็จะพบความสงบซึ่งไม่เคยหายไปไหน ความสงบที่ปราศจากความเร่าร้อนเขามีอยู่แล้วตลอดเวลา ไม่เคยหายไปไหนเลย เราจะอยู่ กับสิ่งลวงลวงหลงว่าเป็นเราหลงว่าเป็นเรา ไปทำไม จริงๆมันน่าจะทุกข์มาพอแล้วอะ แค่ เข้าใจเสียใหม่ปรับเป็นสัมมาทิฏฐิ ตัวเราไม่เคยมีอยู่จริงสรรพสิ่งทุกอย่างที่เป็นความมีล้วนไม่เคยมีอยู่จริง เมื่อมีแต่ความไม่มีมันไม่มีอ่ะของที่มันไม่มีอยู่จริงไม่มีอยู่จริงอ่ะ มันจึงหยุด แต่ถ้ายังหลงเล่นอยู่กับความมีแล้วบอกว่าจะไม่ดิ้นรนไขว่คว้ามันเป็นไปไม่ได้ เหตุกับผลมันไม่ไปด้วยกัน มันขัดแย้งกับกฎธรรมชาติ พุทธะมีอยู่แล้ว มันแค่ เห็นผิด แม้แต่เห็นผิดว่ามีตัวตนแต่มันก็ยังไม่มีอยู่ดี ที่ผ่านมาน่ะ มุ้ยเองก็เป็นมาก่อนนะพี่ คือเราพยายามเป็นนักปฏิบัติที่ดีเราขยันเรามีความเพียร เพราะเราคิดว่าเออ การเกิดเป็นทุกข์เสียเหลือเกิน การเพียรปฏิบัติทั้งหมดจริงๆอ่ะ มัน มันเหมือน ความทุกข์น้อยลงแต่ความสิ้นตัวตนไม่หมด เพราะว่า เมื่อมัน กิเลส มันลดลงจริงแต่มันก็ยึดถือสติปัญญา มันกลายเป็นมีตัวตนที่ทุกข์น้อยๆมีตัวตนที่ทุกข์น้อยๆ แต่มันก็เป็นทางเดิน แต่ในความเป็นจริงมันถึงรู้ว่าทุกอย่างอ่ะ เมื่อมันไม่มีอยู่จริง มันจึงจะสิ้นโหยหาหรือสิ้นรักษาสิ่งใดๆไว้อีก ถ้ายังขัดแย้งกับสัจธรรมความจริงของธรรมชาติ ผู้ที่หลงมีตัวตนขัดแย้งก็ต้องทุกข์อยู่ล่ำไป และจะหลงทำไปทำไมในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อะ พ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านอยู่เพราะท่านรู้แจ้งแล้วว่า มันไม่มี ท่านจึงสิ้นโหยหา แต่ในขณะที่ถ้าเราอยู่กับความมีมันก็ต้องดิ้นกันอย่างเนี้ย ก็เท่ากับทุกข์ฟรีๆ
ไม่ไม่ทราบจะถามอะไรค่ะ
พวกเรา ทุกคนเนี่ยความจริงมันไม่ยากกับการปฏิบัติธรรม ธรรมะการเห็นธรรมรู้ธรรม แต่พวกเราเนี่ยมันไปติด ฟังมาก แล้วก็ แต่ฟังมากแต่มันไม่ได้ไม่ได้รู้ธรรมเห็นธรรมมันไม่ได้รู้เข้าใจสัจธรรม ทำไมว่าบอกว่าฟังมากบางคนก็ปฏิบัติมามาก หลายสำนักหลายครูบาอาจารย์แต่มันไม่ใช่รู้ธรรมเห็นธรรมเพราะว่า มันคือ ธรรมชาติมันก็มีสิ่งเกิดดับปรุงแต่งสิ่งใดปรุงแต่งเกิดไหวติงได้ก็เพื่อมได้ เกิดขึ้นก็ดับได้ปกติ ธรรมชาติของสังขารย่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นทุกข์เป็นทุกข์มันไม่ได้เป็นความสุขอะไร เป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตน แล้วก็สังขารที่เกิดดับมันก็เกิดดับอยู่ในธรรมชาติหนึ่งที่ธรรมชาติที่ไม่ ไม่เกิดไม่ดับไม่ไหวติง ธรรมชาตินั้นนะมันเลยเป็นธรรมชาติที่สงบ เพราะมันไม่ไม่ไหวติงอ่ะ มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ไหวติงมันเลยสงบ เพราะฉะนั้นธรรมชาติของความ พ้นทุกข์อ่ะมันก็อยู่ที่ธรรมชาติที่ไม่ไหวติง คือธรรมชาติที่สงบเพราะว่าไอ้ธรรมชาติที่ไหวติงเนี่ยคือธรรมชาติของสังขารเป็นเป็นมันเป็นทุกข์นะมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นธรรมชาติหนึ่งเดียวที่มันพ้นทุกข์ก็คือธรรมชาติที่ไม่ไหวติง ฉะนั้นเราก็ ไม่ได้ว่าต้องมันยุ่งยากอะไรก็คือว่าในใจเราเนี่ยมันก็มีอยู่อยู่แล้วในธรรมชาติเนี่ยไม่ได้ไปหาที่ไหน แล้วเรามันก็สามารถจะสังเกตออกได้ว่า ภายในใจเราเนี่ยมันก็มีทั้งธรรมชาติที่ไหวติงกับธรรมชาติไม่ไหวติง ธรรมชาติที่ไหวติงเนี่ย หรือธรรมชาติที่เคลื่อนไหวธรรมชาติที่เกิดดับเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่เป็นทุกข์ ธรรมชาติที่พ้นจากธรรมชาติของสังขารพ้นจากธรรมชาติของการเกิดดับ เป็นธรรมชาติที่ไม่ไม่เกิดไม่ดับไม่ได้เป็นมีตัวเราพ้น แต่เป็นธรรมชาติที่มันน่ะ ไม่เกิดไม่ดับเป็นธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหวไม่มีอะไรเคลื่อนไหวอ่ะ มันจึงไม่ได้มีความทุกข์อะไร แล้วมันไม่มันไม่ได้เป็น เป็นสิ่งเกิดดับมันไม่มีมันไม่มีสิ่งที่เคลื่อนไหวมันจึงไม่มีการกระเพื่อมไม่มีการปรุงแต่งมันจึงไม่มีความทุกข์อะไร แล้วเราก็สังเกตมันก็ง่ายๆอยู่นะเพราะว่า เนี่ยก็เปรียบเหมือนเรานั่งกันอยู่ในศาลาที่ว่างเปล่าเนี่ย ศาลาของเราเนี่ยเป็นศาลาที่เปิดโล่ง ท่านก็เห็นว่าในศาลาเปิดโล่งในศาลาของเราเนี่ย ท่านก็จะพอจะมองออกว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวสิ่งใดเป็นสิ่งที่ไม่เคลื่อนไหวท่านก็สังเกตออกได้ เนี่ย ถ้าเราพูดหยาบๆอ่ะพูดถึงหยาบๆนะไม่ได้พูดถึงไปถึงความไม่มี อ่า คือเอาสิ่งที่มองเห็นได้ตาเปล่าเนี่ย อย่างพื้นเนี่ยพื้นปูนเนี่ยเราพูดถึงหยาบๆนะไอ้เราไม่ได้พูดถึงความเสื่อมไปในตัวมันเนี่ยมันก็ผุพังสลายไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราพูดถึงหยาบๆตาเราก็สามารถจะมองเห็นได้ว่าพื้นปูนเนี่ยมันไม่เคลื่อนไหว แต่พวกเราเนี่ยนั่งกันจุกจิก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 มันเมื่อยไงมันก็เคลื่อนไหว ปากหลวงตาพูดนี่ก็เป็นสิ่งที่เคลื่อนไหว เรานั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่นานแล้วมันก็เคลื่อนไหวจุกจิกจุกจิกจุกจิก ปาก เราพูดมันก็เคลื่อนไหวจุกจิกจุกจิกจุกจิก ภายในตัวเราเนี่ยเวลาคิด นึกถึงตอนปรุงแต่งอะไรมันก็เป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวจุกจิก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  แต่เปรียบเหมือนถ้าเห็นด้วยตาเนี่ยแต่พื้นมันไม่มันไม่ได้เคลื่อนไหวไปตามไอ้กายที่เคลื่อนไหว เพราะว่ากายมันจะเคลื่อนไหว ขยับปวดเมื่อยขยับยังไงแต่พื้นมันไม่ขยับ ปากเราจะขยับยังไงพื้นมันไม่ขยับ จิตใจเราจะขยับยังไงมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ยังไงเปลี่ยนแปลงไงแต่พื้นมันไม่ขยับ เราสังเกตออกไว้อย่างเงี้ยหมอ อย่างเงี้ยสังเกตออกไหมว่าความขยับเขยื้อนได้กับเคลื่อนได้ปรุงแต่งเกิดดับได้ไหวเคลื่อนไหวได้กับความไม่เคลื่อนไหว สังเกตออกไหมอย่างเงี้ย พูดใหม่สิ
สังเกตได้ค่ะหลวง
เออมันก็สังเกตได้เนี่ยถึงว่ามันไม่ยากเลยธรรมะเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลย เนี่ย เพราะว่าเราก็สังเกตออกกันทุกคนเนี่ย เนี่ย พื้นเนี่ย เราไม่ได้พูดถึงว่าถึงความเสื่อม ในเนื้อของมันมีความมันก็มีความเกิดดับมีความเปลี่ยนแปลงเราไม่ได้พูดถึงรายละเอียดเป็นอย่างนั้นเราเปรียบเทียบไปฟังให้เฉยว่าเรามองด้วยตาเนี่ยพื้นน่ะมันไม่ได้เคลื่อนไหวพวกเราทุกคนนั่งกันนานแล้วเนี่ยมันก็เลยกายแล้วก็เคลื่อนไหวก็เคลื่อนไหวกันยุกยิกยุกยิกยุกยิกเปลี่ยนท่าไปเปลี่ยนท่ามา เดี๋ยวก็ลุกไปห้องน้ำลุกไปนั่นลุกไปนี่ เนี่ยมันกลายเป็นเคลื่อนไหวแต่พื้นมันไม่ได้เคลื่อนไหว วาจาปากก็พูดพูดพูดแต่ละคนผลัดกันพูด เดี๋ยวหลวงตาบ้างพูดบ้างเดี๋ยวพวกท่านก็พูดบ้างเดี๋ยวก็เรียกอาจารย์แต่ละท่านมาพูดบ้าง อย่างเนี้ยปากก็เคลื่อนไหวไป แต่พื้นไม่เคลื่อนไหว แล้วก็ จิตใจมันก็คิดนึกถึงตอนปรุงแต่ง อะไรตลอดเวลาที่นั่งฟังอยู่เนี่ย นี่จิตเนี่ยมันก็คิดถึงตอนปรุงแต่งตลอดเวลา มันก็เคลื่อนไหวแต่พื้นน่ะไม่เคลื่อนไหว แล้วถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นว่าในตัวเราเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวอยู่กายเคลื่อนไหววาจาเคลื่อนไหวจิตเคลื่อนไหวจิตที่ปรุงแต่งคิดนึกถึงตอนปรุงแต่งมีอารมณ์มีอาการต่างๆเคลื่อนไหว แต่พื้นที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันไม่เคลื่อนไหวเราเปรียบอย่างนี้ แต่ในใจของเราจริงๆเนี่ย มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติคือถ้ามันมีสิ่งเคลื่อนไหวเนี่ย มันจะต้องมีเคลื่อนไหวอยู่ในธรรมชาติที่มันว่างเปล่าที่มันไม่มีการเคลื่อนไหว ถ้ามีสิ่งใดเคลื่อนไหวได้แสดงว่ารอบมันเนี่ยรอบสิ่งที่เคลื่อนไหวได้เนี่ยมันจะต้องเป็นความว่าง มันจะต้องเป็นความว่างมันถึงทำให้ ร่างกายเราเนี่ยเคลื่อนไหว ปากเคลื่อนไหวได้แล้วก็จิตคิดติดต่อปรุงแต่งเคลื่อนไหวได้แสดงว่าที่กายเราเคลื่อนไหวได้เพราะว่ารอบกายเราเป็นความว่างใช่ไหม ท่านลองดูที่ว่าสมมุติอะเราเปรียบเทียบหยาบๆเราสามารถเอาร่างกายเราเนี่ย ไปอยู่ในพื้นได้หรือไปอยู่ในเสาได้ ถ้าเราเอาร่างกายเราเข้าไปไปยัดไว้ในเสาเนี่ยเราจะ ร่างกายเราจะเคลื่อนไหวได้ไหม เนี่ยเราเอาร่างกายเราไปวัดไปไปใส่ในเสาแล้วเทปูนเลย เอาเอาเอาปูนซีเมนต์มามาเทเลย แล้วจะเคลื่อนไหวได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายที่เราเคลื่อนไหวกัน เดี๋ยวลุกไปห้องน้ำเดี๋ยวลุกไปนี่เดี๋ยวลุกไปนั่นเดี๋ยวขยับขยับซ้ายทีขยับขวาทีเพราะรอบกายเนี่ยมันว่าง ปากเนี่ย มันเคลื่อนไหวได้พูดได้เนี่ย ถ้าท่านลองเอาอะไรมาปิดให้หมดในรอบปากท่านเนี่ย ไม่ให้มีที่ว่างและปากมันจะขยับได้ไหม ไม่ได้ที่ปากมันพูดได้ก็เพราะว่า รอบปากเนี่ยมันมีที่ว่าง จิตเนี่ยมันเคลื่อนไหวเกิดดับได้ ก็เพราะว่ารอบจิตมันต้องมีในบริเวณรอบจิตทั้งหมดนะมันต้องมีเป็นที่ว่างเป็นความว่าง มันต้องเป็นความว่าง ดังนั้นนะถ้าท่านสอนสังเกตดีๆเนี่ยมันไม่ได้มีแต่สิ่งที่เคลื่อนไหว แต่เคลื่อนไหวทั้งหมดเนี่ยมันเคลื่อนไหวอยู่ในความว่างเคลื่อนไหวอยู่ในความไม่เคลื่อนไหว และธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหวเท่านั้นเนี่ยที่มันพ้นจากทุกข์แต่ธรรมชาติที่เคลื่อนไหวมันเป็นทุกข์มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ ธรรมชาติที่พ้นจากความเคลื่อนไหวความเกิดดับเท่านั้นพ้นจากสังขารเท่านั้นจึงจะพ้นจากทุกข์ มันก็ไม่ยากเราก็สังเกตเอา ว่า จิตเนี่ยที่มันคิดนึกตอนปรุงแต่งมันเคลื่อนไหวได้มันเคลื่อนไหวอยู่ในธรรมชาติไม่เคลื่อนไหว ไอ้ธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหวเนี่ย ไอ้นั่นธรรมชาตินั้นเนี่ยมันพ้นจากทุกข์ นั้นธรรมชาติที่ไม่เคลื่อนไหวเนี่ยภาษาสมมติก็เรียกว่าใจ ใจกลางใจกลาง เรียกว่าใจใจใจ ใจกลางเขาก็เรียกว่าใจภาษาไทยอ่ะใจมันคือมันกลางความเป็นภายในมัน เราจะเห็นว่าใจกลางดอกบัวเนี่ย ดอกบัวเนี่ยมันหุ้มหุ้มอะไรไว้พอมัน มันเปิดดอกบัวออกที่เขาเรียกว่าดอกบัวบานแล้วก็ นิพพาน เปรียบเทียบดอกบัวบานแล้วตรัสรู้เพราะอะไร มันถึงซึ่งใจกลางดอกบัวแล้วใจกลางดอกบัวมันคืออะไร ก็คือความว่าง ใจกลางดอกกระหล่ำปีมันก็คือความว่างเพราะก่อนที่มันจะหุ้มมาเป็นดอกกระหล่ำปี มันก็เป็นความว่าง ดอกบัวเนี่ยก่อนที่จะหุ้มมาเป็นกลีบดอกบัวมันก็เป็นความว่าง เมื่อดอกบัวบานมันก็เลยกลายเป็นความว่างใจเนี่ยมันภายในใจเราเริ่มเมื่อเราพบใจอ่ะ มันเป็นความว่าง ใจกลางดอกบัวเนี่ยเป็นความว่าง นั้นก็จึงเปรียบเทียบเป็นดอกบัวบานเมื่อเมื่อพบใจที่เป็นเป็นความว่างเป็นความไม่เคลื่อนไหวเป็นความไม่เกิดดับไม่กระดุกกระดิกไม่ยุกยิก อันนั้นเนี่ยมันหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เรียกว่าเอโกธัมโมที่พ้นจากทุกข์ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติหนึ่งเดียวเท่านั้นที่พ้นสังขารได้ เพราะสังขารทั้งหมดเป็นทุกข์หมด